สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง Formula in Focus นะคะสำหรับเสาร์นี้ค่ะ คุณผู้ชมอย่างที่เคยสัญญากันไว้นะคะ ว่าจะนำภาพผู้โชคดีค่ะ ที่ได้รับรางวัลจาก Motor Expo เมื่อปีที่ผ่านมานะคะ เดือนธันวาคมนั่นเอง ได้รับรางวัลรถ 3 คัน แล้วก็ motorcycle อีก 1 คันค่ะโฉมหน้าของผู้โชคดีนะคะ ไปชมกันว่าเขาทำบุญมาด้วยอะไรทำไมถึงบุญหล่นทับขนาดนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมา บริษัทสื่อสากลจำกัด ผู้จัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 30 ได้ทำพิธีมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีทั้ง 4 ท่าน จากรายการ SMS ชิงรถ Mitsubishi Attrage 1.2 GLX มูลค่า 443,000 บาท รายการซื้อบัตรชิงรถ Subaru XV 2.0i มูลค่า 1,350,000 บาท รายการซื้อรถชิงรถฮุนได เวลอสเตอร์ 1.6 MPI มูลค่า 1,299,000 บาท และรายการซื้อสินค้าชิงรางวัล ชิง KAWASAKI ในรุ่น Z250 มูลค่า 151,500 บาท โดยมีผู้บริหารจากบริษัทรถยนต์ รถจักรยานยนต์ทั้ง 4 ค่าย และสื่อมวลชน ร่วมเป็นสักขีพยานในการมอบรางวัลครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พิทักษ์ไททันนะคะ เป็นผู้โชคดีในรายการ SMS ชิงรถนะคะ แล้วก็ได้
ใช่ครับผม
Mitsubishi Attrage ไปนะคะ
ครับ
ตอนที่ส่งไปเยอะไหมคะ
ส่งไปประมาณ60ข้อความครับ ครับผม
กี่บาทพี่
ประมาณ200กว่าบาทครับ
200 กว่าบาทได้รถ400,000เลย
คุ้มค่ากับการลงทุนมาก
แล้วได้มาเดินที่งาน Motor Expo บ้างไหมคะ
ก็เดินทุกปีแหละครับแต่
ปีนี้ก็ไปเดิน
ถูกต้องครับ
เดินไปส่งไปหรือว่านอนส่งอยู่ที่บ้าน
สองอย่างเลย ครึ่งแรกเราส่งจากหน้างานแล้วก็อีกครึ่งที่สองก็คือส่งจากที่บ้านครับ
ถือว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ร่วมสนุกในการส่ง SMS เข้ามา
ใช่แล้วครับ
โชคดีสุดๆไปเลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็คือผู้โชคดีนะคะ จากรายการซื้อบัตรชิงรถค่ะได้ Subaru XV ไปนะคะ คุณลูกหนูสวัสดีค่ะ ซื้อบัตรไปกี่ใบคะสำหรับงาน Motor Expo ที่ผ่านมา
สองใบค่ะ
2 ใบ
ใช่ค่ะ
2 ใบได้คันนี้เลย
ค่ะ
ตอบคำถามข้อสุดท้ายหรือเปล่าว่าเขาถามว่าอะไรข้อสุดท้ายยังจำได้ไหมคะในแบบสอบถาม
อ๋อซูบารุที่เอามาโชว์เป็นสีอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ตอบไปสิว่าอะไร
สีส้มค่ะ
ไม่มางานบ่อยไหมคะปกติมาทุกปีไหมคะหรือว่าไง
เป็นครั้งแรกที่มาค่ะ
ตอนโทรเข้าไปรู้สึกไงบ้างบอกว่าคุณลูกหนูได้รางวัลเป็น Subaru XV
ตอนแรกก็ไม่เชื่อค่ะ <laughs> ก็ทำใจอยู่อาทิตย์หนึ่ง <laughs> ใช่ ถึงจะบอกคนอื่นเนาะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ นี่คือผู้โชคดีนะคะที่ซื้อรถแล้วก็ชิงรถนะคะแล้วได้เวลอสเตอร์ไปนะคะ ซื้อรถอะไรในงานไปคะ
แคมรี่ไฮบริดครับ
แคมรี่ไฮบริดไปนะคะ แล้วตอนที่ซื้อนี่คิดไหมว่าเฮ้ยฉันน่าจะมีโอกาสนะหรือว่าอะไรเงี้ยมี
ไม่รู้เรื่องและไม่เคยคิดเลยครับ
อะไรโดนใจไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มีอะครับ
แค่เดินไปตามเขาว่าเขาต้องมีรายการนี้เราก็เลยซื้อรถชิงรถแล้วก็ไปต่อแถว
ใช่ก็ตั้งใจไปจองรถให้ลูกสาวก็เท่านั้นน่ะแล้วก็รีบกลับเท่านั้นเอง
นี่
ครับ
ปกติแล้วมางาน Motor Expo บ่อยไหมคะ
ไม่ครับ
ปีนี้คือไปครั้งแรก
ไปครั้งแรก
ไปครั้งแรกก็ได้รางวัลเลย
ใช่ครับ <laughs>
พี่ไปบนอะไรที่ไหนไว้ก่อนเปล่า
ไม่มีอะอาจจะเป็นบุญเก่าตามมาให้อะครับ บุญเก่าตามมาให้
งั้นปีนี้จะมาเดินอีกไหม
ก็คิดว่าน่าจะไปอะครับเพราะว่ามันพวกลูกๆเขาก็ชอบเที่ยวกันอย่างนั้นอยู่แล้วอะ ครับ
ปีนี้ขอให้ได้อีกสักคัน
ก็ดีเลยละครับก็ได้แบ่งๆกันไป
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับผู้โชคดีซึ่งเป็นตัวแทนของผู้โชคดีนะคะเป็นพี่ชายของคุณดนัยในรายการซื้อสินค้าชิงรางวัลแล้วก็ได้คาวาซากิคันนี้ไปนะคะสวัสดีค่ะ พี่ชายคุณดนัยนะคะชื่ออะไรคะ
ศักดิ์ชายวันใสครับ แต่พอดีว่าน้องชายเนี่ยโทรมาว่าเออได้รางวัลรางวัลตอนนั้นคือไปซื้อไอ้น้ำยาล้างรถเนี่ยฮะแล้วก็ได้เขาจะมีใบชิงโชคให้ใช่ไหมก็ ส่งไป ก็วันหลังก็โทรมาว่าเออได้รางวัลแล้วเงี้ยก็ดีใจครับ
ผู้ชมค่ะซื้อน้ำยาล้างรถนะคะแล้วก็ได้ของรางวัลเป็นแสนกลับบ้านไปแบบนี้สุดยอด นะคะ ถ้าอยากโชคดีแบบพี่ทั้ง 4 คนนี้นะคะ คุณผู้ชมก็แค่มางาน Motor Expo ของเราปีนี้ค่ะ ในวันที่ 29 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนะคะสิ้นปีนี้มาให้ได้ค่ะ รับรองว่าบุญหล่นทับหรือว่าโชคเนี่ยอาจจะหล่นทับคุณผู้ชมได้โดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ